เจมส์ขยับไปฝั่งนู้นหน่อย แล้วขึ้นหน้าหน่อย
หนาวมาก
ดีมากเป็นเด็กดีเวอร์
ได้ใช่ไหมแม่ขอขยับตรงนี้หน่อยนะ
ไปแล้วนะทุกคนมาไหม อ่ะในฐานะที่จะได้เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับ
เพราะวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็เป็น Meiji World Milk Day ก็ เรียกว่า มาก่อนเพราะว่าทุกวันที่1นะครับเราก็จะมี วัน World Milk Day หรือว่าวันดื่ม โลกนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมา ดื่มผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ Meiji Bavaria ซึ่งเป็นโยเกิร์ต Meiji Bavaria นั่นเอง
วันอาทิตย์ที่จะถึงจะเป็นวันที่ดื่มนมโลกด้วยเป็นอย่างไรเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นวันหนึ่งนะครับที่สหประชาชาติเขาได้กำหนดขึ้นมาว่าอยากให้รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้มารณรงค์แล้วก็ ช่วยกันดื่มนม
วันนี้ได้มีโอกาสมาขึ้นร้องเพลงแล้วก็ได้มาร่วมแจมกับคุณเอด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่วันนี้ก็ได้มาขึ้นร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับบนเวทีวันนี้ที่เราได้รับความรู้เยอะมากๆเลยที่ว่าเมจิเรามีสามารถ มีแบบ product หลายสิ่งหลายอย่างมากแล้วนวัตกรรมแล้วก็พยายามคิดค้นเพื่อที่จะให้กับผู้บริโภคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็วันนี้มาร้องเพลงด้วยร้องเพลงเดี่ยวแล้วก็มาร้องเพลงกับจูเน่วันนี้ได้มาร้องเพลงกับจูเน่
เป็นยังไง
กับ
น่ารักมาก
การเป็นพรีเซนเตอร์มายาวนานถึง12 ปีกับบ้านนี้
ครับ อ๋อใช่ครับก็ถ้าเกิดว่าเมจิบัลแกเรียเนี่ยผมมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่ day one แล้วกันครับตั้งแต่ day one ที่เรา launch product กันแล้วก็ตอนนี้ก็ ปีนี้ครบรอบ 12 ปีเรียบร้อยแล้ว
เรามีอะไรมัดใจที่เขาแบบไม่ไปไหนเลย
อันนี้ไม่ชัวร์เลยครับอาจจะต้องถามทางลูกค้าหรือว่า เราอยากจะ represent แหละอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการทานโยเกิร์ตเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราโดยรวมเนี่ยมันดีจริงๆครับ
จะบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยที่จะชอบดื่มนมมีอะไรสิ่งแบบเยอะแยะมากมายเราจะมีแบบว่าชุมชนน้องๆไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้างคือจริงๆแล้วผมว่านม เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่มีสารอาหารที่ดีอยู่ในนั้นซึ่งสมัยนี้เนี่ยทางผู้ผลิตอ่ะคือเขาก็ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะที่จะให้เราสามารถเลือกกินได้ว่าใครไม่ชอบอะไรใครชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็พยายามคิดค้นมาแบบให้เยอะที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุด ให้ทุกคนก็ลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ลองดูว่าจริงๆแล้วมีสารอาหารที่แบบจำเป็นอยู่สำหรับร่างกาย
ฝากหน่อยก็ได้ครับเพราะว่ามีรสชาติใหม่เกิดขึ้นเลยในฐานะพรีเซนเตอร์ยาวนานถึง12 ปีครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าผมก็จะฝากในส่วนของโยเกิร์ตเมจิบาเรียนะครับที่มีจุลินทรีย์ RB81 นะครับมีรสใหม่นะครับก็คือเซตโยเกิร์ต and fruit แต่ว่าเป็นรสส้มยูสุนั่นเองครับที่ผสมเกล็ดส้มด้วยก็เป็นโยเกิร์ตเนื้อเนียนนุ่มแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นชั้นผลไม้
คุณเจมส์ช่วงนี้เหมือนจะแบบ ทำงานแน่นอยู่เนาะออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็นิดหน่อยครับช่วงนี้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ว่านิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ว่าเหมือน ทำไมอ่ะ
กำลังคิดอยู่นิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ครับ
กลาง
กลาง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 
มันไม่รู้
จริงๆปีนี้ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ plan กันว่า น่าจะแบบมีเวลาไปทริปแบบว่าต่างประเทศบ่อยหน่อยอะไรในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ความไม่ถึงทริปคะ
ก็เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
ก็ถึงสิ้นปีนี้หรอ
วันนี้สิ้นปีเลยครับ
ส่วนใหญ่ไปฝั่งไหนครับ
ก็ไปทั่วเลยครับไปทั่วเลยจริงๆมีทั้งไปงานด้วยแล้วก็แบบไปเที่ยวส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวต่อ
ทริปฮันนีมูนมีไหมคะ
ทริปฮันนีมูน ไม่แน่คือผมมาเรียกทริปฮันนีมูนทุกทริปนะครับ
อ๋อเหรออุ๊ย
แต่มัน แล้วแต่คุณผู้หญิงเขาว่าเขาจะนับไหมก็แล้วแต่
อ่า ทำไมเราถึงเรียกว่าฮันนีมูนทุกทริปล่ะ
ก็จริงๆผมว่างานไปเที่ยวที่ไหนมันก็ดีทั้งนั้นแหละเราไปกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกทริปมันหวานแบบนี้อยู่แล้ว
ทริปก็แบบนี้อยู่แล้ว
เหมือนเป็นการไปผลิตทายาทหรือเปล่าจากแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปปั๊มทายาทหรือเปล่า
เออ
ปั๊มทายาทไหมเหรอ
คนอื่นก็ได้
จริงๆก็มีการคุยกันแล้วแต่
เออ
น่าจะไม่ใช่ทริปแบบว่าเร็วๆนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคือ
อ๋อ
ที่คุยไว้คืออยากแบบได้ไปเที่ยวได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อ๋อ ที่ว่าคุยกันแล้วคือเรื่องประเทศในการบิน
อ๋อใช่ครับ
ตั้งชื่อ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเลือก time zone เอาว่าเรา time zone ไหนอะไรไม่ใช่
เอ้ย
อ่า
ยัง ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
แล้วส่วนใหญ่การวางแผนทริปนี่ใครจะเป็นคนเป็นหลักในการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยกันครับคือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถูกกำหนดว่าตกลงกันก่อนว่าจะเอาแบบ feeling ไหนประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมไปทำงานที่ไหนแล้วก็บอกมานั้นเสร็จแล้วก็ค่อยๆแตกกันว่าเราจะแบบไป ที่ไหนบ้างหรือว่าอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ตามใจเขาเป็นหลักเลยคะ
ไป
ก็ไม่เคยขัดใจครับ
ไปแค่สองคนหรือว่าไปเป็นแก๊งๆเพราะก่อนหน้านี้เกาหลีก็ไปเป็นแก๊งเนาะ
มีหลายทริปครับมีทริปที่ไปสองคนก็มีอะไรเงี้ย
จริงๆหลังจากที่พอเราได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วนะครับกับตอนที่เป็นแฟนกันไปเที่ยวมันต่างกันยังไงบ้าง
ไม่ค่อย ก็จริงๆแล้วก็คล้ายๆเดิมนะส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายขนาดนั้น
อาจจะต้องมีเวลาช่วยภรรยาทำคอนเทนต์ด้วยหรือเปล่า
ถ้าเรามีเวลาให้กัน
อ๋อ ก็จริงๆก็ใช่ครับ ก็คือ ส่วนตัวแบบ FC ผมก็แบบว่าชื่นชมมากเพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจทำคอนเทนต์มากแล้วก็บอกว่ายังดีที่ได้เห็นบ้าง
ก็คือ
FC ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เห็น
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเข้าไปดูในช่อง
ตัวเฟรมเองวาง
แสดงว่าเดี๋ยวนี้คนเข้าไปดูในช่องคุณโตมากกว่าช่องเจม
ใช่ครับก็
จะได้เห็นพี่เจมมากกว่า
ใช่คือถ้าเกิดว่าช่องผมเนี่ยแต่ไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ว่าก็ยังอยากทำนะครับพยายามอยู่แต่ว่าคือของเขาเนี่ยก็จะได้เห็นเยอะกว่า
แล้ววิธีในการ
feeling เราเหมือนโดนบังคับตลอดเลยอะเวลาเราเข้าไปไลฟ์อะ
เป็นเรื่อง แต่ว่าจริงๆกับผมว่าชื่นชอบครับชื่นชอบ happy
ใจ happy แต่หน้าเป็นแบบนั้น
ใจ happy แต่ว่ามันเป็น
ยังไม่ตื่น
ตื่นแล้ว มันเป็น character
อ่า
ไม่ใช่ character ไม่ character เล่นๆแหละแบบว่ามันก็แซวๆเล่น
อันนี้เป็นวางไว้ให้ไหมครับเพราะเห็นแต่ละครั้งเวลาเปิดเข้าไปอย่างเงี้ยตกดึกก็จะเห็นเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยในการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเขามีการวางให้กับตัวเจมส์ป่ะ
ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าแล้วแต่วันที่วันนั้นแบบเสร็จธุระแล้วแล้วแบบว่าคือมันว่างพอดีแล้วก็เล่นคอนเทนต์กันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่หลังๆมาช่วงนี้ก็แน่นแน่นก็เลยแบบไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
กลายเป็นเจมส์ติดโซเชียลมากขึ้นกว่าเดิมไหมพอได้ทำคอนเทนต์ร่วมกับเฟรมอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ผมก็ไลฟ์ต่อเยอะอยู่ครับก็ถือว่าเยอะกว่าสมัยก่อนมากถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็บวกมาเป็น1,000%เลย
ทำให้เกิดน้อยลงไหมครับกับการที่แบบว่าเล่นโซเชียลบ่อยๆอะไรแบบ
ก็เขินน้อยลงครับ
แต่เหมือนโฟมก็เริ่มจะเข้ากันได้ดีกับชาวเน็ตกับแฟนๆแล้วเนอะคือแบบว่าเริ่มไหลลื่นขึ้นแบบ
ใช่ ใช่คือเขาก็ธรรมชาติขึ้น ไม่ได้ธรรมชาติก็เป็นของเขาอยู่แล้วแหละครับแล้วก็เขาคงสนุกขึ้นอะไรเงี้ยเรามี
เหมือน
FC ของเขา
เข้าขากันแล้วมี FC ด้วยมีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมว่ามันก็เป็น moment น่ารักน่ารักแหละแบบตลกๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าเล่นกันคุยกันเลย
แต่เขาคอนเทนต์เขาทำคอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะเราต้องมีส่วนช่วยอะไรยังไงบ้างนอกจากการไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำคอนเทนต์เยอะครับ ในส่วนคอนเทนต์ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ได้ของเขาเอง
แต่ถ้าเกิดใครที่ได้ทำคอนเทนต์คู่กับเจมส์ก็คือต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวเนาะคนโสดเข้าไปแบบไปร่วมเป็น PK ด้วยไม่ได้
อ๋อ
อันนี้จะ
ได้ ได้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 ครับได้
ทำไมถึงแบบชอบเชิญชวนแบบว่าคู่รักเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมีทั้งคู่เก๋ไก่คู่อะไร
คู่ของใหม่พี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ย
คือในช่วงนั้นน่ะแบบว่าพอไลฟ์แล้วอ่ะแล้วแบบเราไม่รู้จักใครไงหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ในแบบแวดวงแบบตอบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบพอเข้าไปแล้วก็จะจำได้แค่ว่าคนที่เราแบบรู้จักเคยร่วมงานอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เห็นเขาอยู่ก็เลยแบบลงมา
เรียกว่าเปิดโลกเลยไหมเรียก
และอย่างพี่เกดอ่ะ
เปิดโลกเปิดโลก
ว่าเปิดโลกเลยเพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้เคยอยู่ในส่วนแบบอะไรแบบนี้
ใช่คือจริงๆแบบเปิดโลกมากครับแล้วก็ตกใจมาก
และ
กับการ
อย่างพี่เกดล่ะเห็นเขาเป็นแบบหนุ่มโสดคนเดียวอ่ะเราสงสารเขาไหมที่ลากเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ค่อยสงสาร
ได้เลยพี่ได้เลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมไม่เห็นใจเลย
เขาคงยินดีกับแบบนี้อะไรเงี้ยคือพี่ชายผม happy จริงๆ happy มากเลย
อ๋อเหรอ happy ในที่หมายถึงอะไร happy กับความโสดหรือว่าเขาแบบซุ่มมีอยู่แล้วไม่ได้บอกหรือเปล่า
ผมไม่ทราบเลยไม่ทราบ
ถ้าไม่มีพิรุธนะ
ไม่ทราบเลยครับ
เรื่องงานแล้วกันค่ะตอนนี้ท่าแรกออกมาแล้ว
ครับ
อยากเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็หลายๆคนน่าจะได้เห็น ตัวอย่างแรกแล้วนะครับสำหรับหน้าแรกก็ออกมาแค่นาทีเดียวแต่ว่าก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆดีใจมากๆเลยเพราะว่านี่เป็นหนังสยองขวัญเรื่องแรกของผมด้วยชื่อว่าท่าแรกก็น่าจะเข้าโรงอีกไม่นานนี้ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราด้วยไหม
จริงๆใหม่มากทั้งเรื่องของหนังสยองขวัญหนังผีเนี่ยครับกับอีกอันหนึ่งที่ใหม่ก็คือผมได้รับบทเป็นบาทหลวงด้วย ก็เลยค่อนข้างแบบใหม่มากๆในเรื่องนี้แล้วก็ แล้วก็เอาจริงตอนถ่ายทำก็ค่อนข้างสนุกมาก
แล้วเรื่องนี้มันต้องทำการบ้านหนักไหม
เยอะเยอะมากครับเยอะมากเพราะว่าการเป็นบาทหลวงเราก็แบบไม่ได้คุ้นเคยหรือใกล้ชิดมากเลยก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องของแบบ หนังสยองขวัญด้วยก็ต้องมา
บาด
นั่งไล่ว่าต้องทำยังไงกับมัน
บาดหน้าเด็กมากเลยเหมือนกันแซวเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่จะเป็นคนแซวเยอะผมแซวเยอะ
เป็นไงคะแล้วมันจะดูในโหมดแบบนั้นจริงๆไหมในเรื่อง
อ๋อเป็นจริงๆก็หมายถึงว่าหน้าตาก็เป็นประมาณนั้นเลยครับ
อ่าฮะ
หมายถึงว่าหน้าตาผมนะหมายถึงหน้าตาผมแต่ถามว่ามีคุณพ่อที่แบบว่าอายุน้อยๆไหมก็มีอยู่ก็มีในเรื่องของชีวิตจริงแต่ว่าก็ได้ feedback กลับมาจาก คุณพ่อด้วยนะครับก็คือจากมัน คุณพ่อเขาก็บอกมาเหมือนกันว่า เนี่ยบาทหลวงจริงๆก็หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ครับ
อ่า
คุณพ่อเขาใช่คุณพ่อเขาบอกมา
เลย
อ่าฮะแต่ว่าในเรื่องมันคือโหดจริงๆคือต้องปราบผีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับท่าแรกก็ ยังไม่ได้เห็นแบบเต็มๆเหมือนกันแต่ว่าที่ดูก็มีแบบ ปราบผีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะให้ลองติดตาม
กับบทนี้เป็น cast ที่ยากไหมหรือว่าเราลอยตัวมาเลย
ผมว่ามันก็ยากเลยครับคือด้วยความที่มันไกลตัวมากๆ การที่เราจะหา reference หรือว่าอะไรสักอย่างเพื่อที่จะมาสร้างเป็น character อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยเวลาในการแบบว่า research ข้อมูลทำการบ้านเยอะ
พี่คุยเองนะคะพี่คุยก็หนังเขาแบบพันล้านมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่
กดดันไหมคะ
ไม่ได้กดดันเลยครับจริงๆผมว่าในทุกงานมันก็แบบมีเสน่ห์ผมว่า เอาจริงประทับใจที่คุยด้วยครับ ฮาตลก เกี่ยวกับหนังผีไหมเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรแต่ว่าพี่คุยตลกดี
ฝากแล้วกันครับพี่เจมส์ฝาก
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องท่าแร่นะครับที่จะเข้าให้ชมกันเดือนสิงหาคมนี้ครับจริงฝากต่อไปเลยครับมีเจ้าคุณยิ่งกับมีนางกำลังครับใกล้ๆแล้วเหมือนกัน
ละครเป็นยังไงครับพี่เห็นละคร
แอบฝาก แอบฝาก เจ้าคุณยิ่งกับมีนางกำลังนะครับแอบฝากไว้ครับว่าใกล้ๆแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
เราก็นี้แหละ อ่ะพี่เจมส์ก็
กล้องมันไม่แตกหรอครับ